มาในช่วงที่สองนะครับแหมช่วงนี้สำคัญเลยมันมีข่าวลือนะครับ <laughs> ข่าวลือว่า ทุนเทาและดำ มันมาแล้วเป็นหมื่นล้านเพื่อจะซื้อเสียง
ครับ ครับ
คนก็ตกใจก็บอกเฮ้ยหมื่นล้านนี่มันไม่เยอะไปเลยเขาบอกมันโดนยึดโดยสหรัฐ500,000 ล้านเหรียญนะ แม่งไม่สนใจเลยเอายังไงแมวไม่ชิบหายเหรอเลือกตั้งคราวนี้
ครับ คือตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนเปรียบเทียบไงฮะ พอสหรัฐ ปั้งจัดการอายัดของเฉินจื้อกลุ่มปิ้นกรุ๊ปปั้งอังกฤษตามมาเลยเป็นพันพันล้านดอลลาร์ปั๊บตามมาด้วยเกาหลีใต้
เกาหลีเก่ง
ตามไปว่าไต้หวันไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงจนมาถึงสิงคโปร์ต่างๆประเทศไทยเงียบกริบเลย เงียบกริบไปเป็นร่วมเดือนเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่งมาปรากฏแต่แรกปรากฏครั้งแรกประชาชนก็ขำกลิ้งเพราะว่าหลักเป็น10 ล้าน ก็ตอนหลังก็โผล่ออกมารวมกัน 2-3 รายก็เป็นหมื่นกว่าล้านแต่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ย มันน้อยมากและไอ้ตรงหมื่นกว่าเนี่ยคนก็บอกเฮ้ยจริงๆไม่ใช่มันไม่ควรต่ำกว่า 30,000 ล้านบางคนถึงบอกมีฐานข้อมูลบอกควรจะไปถึง 50,000 ล้านด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะเป็นของปิ๊งกรุ๊ป BIC ของยิมเลียกอะไรต่างๆก๊กอานต่างๆเนี่ยเขารวมเนี่ยอยู่ในสารวนประเทศไทยเนี่ยเขาบอกเนี่ย4-50,000 ล้านถึงแน่
มันมีเกาหลีใต้มันบอกว่ามันไม่ได้โอนจากเขมรนะมันโอนจากไทยนี่แหละเพราะนั้นเป็นแสนล้าน
ครับ ถูกต้องครับ ฮะมันก็บอกนี่ไง เฮ้ยแล้วทำไมของเราปปงก็เพิ่งมาดำเนินการนะครับพอมาดำเนินการมันก็เป็นปัญหาเพราะถูกเปรียบเทียบหนึ่งช้าเขาบอกเฮ้ยฐานการอายัดเนี่ยคุณช้าได้ยังไงอ่ะเพราะประเทศอื่นที่เขาอายัดตามสหรัฐเนี่ยเขาอายัดบนฐานที่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นของปิ้นกรุ๊ปอายัดทันที ก็เหมือนกันเพราะนั้นคุณโป๊ะอะไรที่เป็นของปิ้นคุณก็อายัดไปเป็นของ
มันเป็น
BIC คุณก็อายัดไปเป็นไอ้สองสามชื่อที่ปรากฏนั่นแหละไอ้เบนสมิธยิมเรียกอะไรคุณก็จัดการไปก๊กอานชื่อพวกเนี้ยคุณยึดฐานจากของพี่ใหญ่เขาเลยมันก็จบนะแต่สิ่งตอนนี้ที่ประชาชนกังวลที่สุดครับเพราะว่าอายัดเป็นขั้นต้น90 วันถ้าไม่ปรากฏความผิดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกคืนออกไป นะแต่ว่าถ้ามีผิดก็ยึด ตรงเนี้ยประชาชนยังจับตาไม่ใช่ว่าอายัดโอ้โหหมื่นกว่าล้านพอตอนยึดเฮ้ยเหลือหลัก10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยคือประชาชนก็ไม่ไว้ใจอีกฮะ ลุ้นอยู่เฮ้ยไอ้90 วันเนี่ยมันจะออกหัวออกก้อยอย่างไรเพราะว่าจากพฤติการที่อายัดช้าเนี่ยมันจึงเป็นเหตุให้เกิดการขาดความเชื่อมั่นและสถานการณ์การบ้านเราตอนนี้ต้องยอมรับนะฮะเรื่องเงินสีเทาเนี่ยประชาชนเชื่อไปเนี่ยผมว่า
ก็ดู รูปมันก็แย่แล้วอ่ะ
100% ไปแล้วว่าเฮ้ยมันมีทั้งระดับการเมืองเลย ระดับข้าราชการประจำและระดับนายเงินการธนาคารพ่อค้าวานิชอะไรเกี่ยวข้องหมดครบกระบวนท่าเลย
ช่วยคลังเด้งไปแล้วคลังก็อาการน่าเป็นห่วงแล้วไปถ่ายรูปกับเขาอ่ะ
ใช่ครับถูกต้อง อันนั้นอาการน่าเป็นห่วงใช่ครับใช่ไหมและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองกับไอ้ปัจจุบันเนี้ย ของที่ไปเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลคราวก่อนอ้าวผู้นำจิตวิญญาณก็เจอภาพของเบนสมิธ
เออ
นะครับเจอภาพของจีนเทาเอาตอนนี้มีภาพไปสัมพันธ์กับแขกเทาอีกเอาอาการหนักอ้อถึงปั๊บอ้าวตอนนี้มา MOU อีก
เออ
ใช่ไหมครับที่ไปจดกับบริษัทของเบนสมิธอีก
เออเออ ทุเรศเลยนะ
ฉะนั้นมันกลายเป็นอ่านหน้าไพ่เลยเฮ้ยตอนนั้นถ้ารัฐบาลเดิมยังอยู่เนี่ยเฮ้ยมิน่ามันจบเรื่องคาสิโนเนี่ยมันฟอกเงินแง่แง่มันเกิดพนันการไอการพนันออนไลน์แง่แง่เพราะ
100% เออเออ
MOU ตัวเนี้ยมันกำลังไปจับไปยึดโยงกับ ไอเรื่องการพนันออนไลน์ไงฮะเห็นไหมคือพอตอนนี้ข้อเท็จจริงมันเริ่มปรากฏพอปรากฏนี่คนก็น่าเป็นห่วงอีกเอ้ย ปลัดดิจิตอลในยุคนั้นอ้าวตอนนี้มาเป็นประธานกลตอีก
โอ้ยชิบหายเลยเข้าทางเลย
อ้าว และไอ้กลตเนี่ยก็เคลื่อนตัวช้าเหลือเกินตั้งเหตุการณ์ตั้งแต่ของไอ้อายัดนี่นะ
เออเออ เออเออ
ยังไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับ
เออเออ
มีบทบาทของปปงเท่านั้นล่ะเนี่ยแหละครับ
อืม มันเดิมแหมขาดความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนี่ไม่ได้นะครับ
ครับ โอ้โห
แล้วเสี่ยหนูจะมาเล่นเล่นอย่างนั้นโอ้ยผิวเผินผิวเผินหาอะไรลูกตั้ง7 ปี10 ปีพี่พระเด็จพญาไม้มาออกที่เนี่ย
ครับ
บอกแม่งกวนเดียวกัน
นั่นแหละครับ
แม่งแดกวายด้วยกันพี่เด็ดก็บอกเลย
เพราะตรงนี้เราถึงยอมรับเลยครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยแสดงว่าการแทรกซึมเนี่ยของไอ้ขบวนการสแกมเมอร์สีเทาเนี่ยโอ้โหมันมีวิสัยทัศน์ความเลวชัดเจนมองแล้วมันมองเข้าสู่เป้าหมายเนี่ยเพราะมันรู้ประเทศย่านเนี้ยเฮ้ยเข้าตัวผู้นำให้ถูก
เออ
ตรงไหนมีอำนาจไอ้ประเทศนี้เข้าผู้นำทางทหารไอ้ประเทศตรงนี้เข้าผู้นำทางการเมืองไอ้ประเทศนี้เข้าทางการเมืองก่อนแล้วมาการทหารไอ้นี่เข้าการทหารก่อนแล้วมาการเมืองไอ้นี่เข้าทางวุฒิสมาชิกไอ้นี่เข้าทางอะไรไม่รู้
เออ
แต่สุดท้ายเนี่ยเฮ้ย แต่กัมพูชาที่มันชอบไงฮะเฮ้ยเข้าฮุนเซนเนี่ยมันเบ็ดเสร็จจบเลย ไอ้ไทยอาจจะต้องเฮ้ยทหารด้วยการเมืองด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยมันชี้ให้เห็นเลยครับเนี่ยเป็นเราเป็นจุดอ่อนและตอนเนี้ยตอนที่มันเข้ามาเนี่ยผู้นำเหล่านี้หนึ่งเราก็เลยมองได้สองแง่แง่หนึ่งคือเอาละถ้าเป็นหน่อมแนมหน่อยรู้เท่าไม่ถึงการ แต่อีกอันหนึ่งเฮ้ยรู้เห็นเป็นใจกันเว้ย นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยไอการตรวจสอบแบบของไทยเนี่ยเรายังไปไม่ถึงนะฮะมันมีช่องว่างอะที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเงินสุจริตเนี่ยแหละครับ
น่ากลัวนะครับเสแมว
มากเลยครับ
เขาบอกว่า บางจากเนี่ยของเสแมวนะ
ครับ
ของพี่ด้วยปตทของเราด้วยเราเป็นคนไทยรัฐวิสาหกิจลูกไอ้ชิบหายมันซื้อหุ้นบางจากเลยดูดิ
ครับ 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 ใช่ครับนี่ฮะมันซึมไปสังเกตฮะมันจะเข้าสไตล์บริษัทมหาชน
เออ เออ
หรือไม่ก็ไปลงทุนในบริษัทอะไรใหญ่ๆก่อนและไอ้ใหญ่ๆนั่นแหละก็สุดท้ายก็ไหลเข้ามามหาชน
เออ
แล้วก็ค่อยมากินหุ้นบริษัทมหาชนไปทีละนิด
เออเออ
ทีละนิดทีละนิดจนกลายเป็นเสียงดัง
เออ
เหมือนบางจากนั่นแหละครับเฮ้ย
น่ากลัวนะ
แล้วก็มีรัฐบาลนะที่ไปส่งสัญญาณบี้ กองทุนอะไรที่เป็นของราชการของรัฐอะนะฮะเฮ้ยที่ถือไว้
เออ เออเออ
แบ่งขายออกมา
เออ
บางทีนั่นคิดไม่ถึงนะ
อืม
เฮ้ยเราก็มีเยอะแล้วนี่แบ่งไปเมื่อไหร่แต่จริงๆไอ้พวกนี้ไปไล่ซื้อจุดอื่นไปแล้วนี่ฮะ
อ่า
พอมาเจอทางนี้ขอแค่ 10% เท่านั้นแหละเฮ้ย
แล้วมันฟอกเลย
เสียงดังแล้ว ทันทีเลย
เป็นกองทุนของรัฐเนี่ยแม่งฟอกเลยบางจากนี่ฟอกเลย
ใช่ถูกต้อง ถนัดเลย มันชอบเลยพอ
ขาวเลย
สักพักปั้งใหญ่เรียบร้อยเลย
เออ เออโอ้โห
แล้วอย่าลืมฮะในบางจากธุรกิจมันซ้อนอยู่เข้าไปอีกมีค้าขายเรื่องอย่างอื่นอีกนั่นแหละครับ
เออ
มันไหลลื่นเลยไหลลื่นเลยขาดทุนไม่เป็นไร
ไอ้บางจากเนี่ยมันลูกปตทปตทแม่งมีบริษัทลูกเป็นร้อยอ่ะ
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ไหมมีกาแฟมีไอ้ขายปลีกขายย่อยมีละอะไรเต็มไปหมด
เออ
นั่นแหละครับ
พี่ท้าเสแมวเลย
ครับ
วันที่เสแมวบอกผมทำกาแฟ
ครับ
อยากจะเข้าปตทหน่อย
ครับ
มันถีบกระเด็นออกมาเลย ไปบางจากก็ได้โดนซ้ำสองอีก
ใช่ไอดอล ไม่มีทางเลยแล้วมันโอ้โหต้นทุนทุกอย่างมันผิดกันหมดนะฮะ
เอ อ เออ
ไอ้ตรงเนี้ยแต่พอเราเห็นเงยหน้าขึ้นไปไงฮะเจอบุคลากรของเราที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยโอ้ประชาชนหนาวเลย
อืม
หนาวสั่นเลย คือไม่รู้จะคาดหวังจากใครไงฮะเพราะตอนนี้พอเห็นการเมืองเข้าไปเกี่ยวพอจะไปตำรวจเงยหน้าไปพอในตำรวจที่มาชี้แจงประชาชนแม่งขำฟันร่วงเลย
ใช่
พอเห็นหน้าปะโถ ไอ้นี่ก็อยู่ในขบวนการสีเทาอ่ะ
เออ
เนี่ยแล้วจะยังไงครับพี่แมว
เออ
เอาไอ้เทาหนึ่งไปแล้วเอาเทาสองมาอีกครับ
เออ
เดี๋ยวไอ้เทาสองไปเทาสามมาไม่ขาวสักทีครับไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เออ ถามเรื่องการเมืองหน่อย
ครับได้ครับ
ทุนนี่มันมาเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะไอ้ไพศาลมันก็บอก
ครับ
เฮ้ย มันมาเลือกตั้งนะแล้วก็ออกทีวีเลยใครที่จะไปเลือกใครให้เงินเนี่ย
ครับ ครับ
ทำลายชาติเลยนะ
ครับ
เจ๊แมวมีข้อแนะนำ
เหมือนกันครับตอนนี้สื่อสารมวลชนทุกประเภทต้องทุ่มไปตรงนี้เลยว่า
ยังไง เออ เออ
จากครั้งก่อนเนี่ยเป็นการเลือกตั้งสู้ระหว่างเผด็จการประชาธิปไตยแต่ครั้งนี้ พูดไปตรงๆเลยขาวกับเทา
เออ
ฉะนั้นพี่น้องประชาชนมีดุลพินิจรู้ครับใครขาวใครเทาส่วนฝ่ายสื่อมวลชนนี้ต้องช่วยเลยไอ้เทาๆเนี่ยรีบสื่อไปให้เยอะคือไม่ต้องสื่อทางตรงแต่เป็นนัยยะเข้าใจว่าไอ้นี่แหละเทาแน่นะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกฟ้องกันเพราะมันเล่นไปไล่ฟ้องโอ้โหขึ้นไปเหนือใต้ตกออกตกไอ้
เออ
คนสุจริตบรรลัยหมดนะครับอันนี้เหมือนกันฮะเราก็ต้องสื่อออกไปพอสื่อออกไปปั้งเนี่ยแล้วบอกเลยถ้าเลือกขาวการบริหารราชการแผ่นดินจะออกมาขาวถ้าเลือกเทาไม่ได้ออกมาเทานะครับออกมาดำพอดำปั๊บนั่นแหละครับจะเข้าสู่รัฐล้มเหลวแล้วสุดท้ายก็เป็นประเทศล้มละลายแล้วคือไอ้พวกประชาชนล้มละลายนะไอ้พวกเทาอยู่ตามเดิม กลายเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วจะปฏิเสธนะต้องให้ประชาชนนี้แล้วเฮ้ยไม่หรอกยังไงมันก็มายึดประเทศเราไม่ได้พวกเทานะ ช่วยมาดูตัวอย่างประเทศของเวเนซุเอลาโคลัมเบีย ฐานเงินมาจากไหนยาเสพติดเทาไหมแม่งดำเลย
เม็กซิโก
แล้วตอนนี้ <laughs> แล้วสุดท้ายเป็นยังไงมาเป็นผู้นำประเทศเลย
เออ
ก็มาจากไหนก็เอาเงินเนี่ยไปใช้การเลือกตั้งและชนะเลือกตั้ง
เออ
แล้วมาเป็นผู้บริหารประเทศฉะนั้นอย่าไปดูมองว่าเฮ้ยยังไงก็มายึดอำนาจบริหารประเทศไม่ได้ มันเห็นมาแล้วไม่งั้นสหรัฐต้องยกกองทัพแบบใหญ่โตนะเป็นกำลังพลเป็นหมื่นเลยนะทั้งเรือทั้งเครื่องบินเอาไปเนี่ยไม่รู้บอมไอ้เรือสินค้าไปร่วม10 ลำแล้ว แล้วก็บอกว่าเอ้าไอ้นั่นบอกเฮ้ยมันเรือสินค้าไม่ใช่ในเรือสินค้ามียาเสพติด ซัดเลย
แล้วแถม
ด้านเนี้ยก็แบบนี้ไงคุณก็เหมือนกันนะคุณก็ป้องกันตนนะแบบป้องกันตนล่วงหน้าไงเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอายาเสพติดมาแพร่ภัยคุกคามทางอเมริกาใต้ไหลเข้ามาฟลอริดาแล้วเข้าไปใช่ไหมครับเหมือนกันฮะทั้งสหรัฐเราก็บอกว่าเฮ้ยผมก็ป้องกันตนเองล่วงหน้าเหมือนกันที่จะต้องไปซัดที่กัมพูชา สุดท้ายเนี่ยพอจาก BM21 แล้วยังมาดื้อแพร่งนะที่ผมต้องไปซัดเอาคุณยื่นเอาฐานยิงไปไว้ที่บ่อนนี่
เออ
บ่อนก็กลายเป็นฐานปฏิบัติการทหารหรือสองเฮ้ยไอ้ตัวนี้ผมต้องลดขีดความสามารถมันเพราะมันได้เงินมาจากตรงนี้นี่ไอ้กองกำลัง
เออ
BHQ อ่ะผมก็ต้องจัดการฐานเงินมันสิ
เออ
ก็เหมือนที่คุณจัดการอิหร่านอ่ะ
เออ
มีอะไรไหม
เออ
ก็ต้องเอาเหตุผลมาถกกัน
เออแล้วที่อิสราเอลอ่ะส่งร่างผิดแม่งถล่มเลยเฮ้ย
อันนั้นเลยครับและอิสราเอลชัดเจนนะเฮ้ยพรุ่งนี้จะถล่มลงมาอ้าวไปถล่มทำไมอ้าวก็ไอ้ฮามาสมันอยู่ที่นั่นไง
เออ เออ
มาเล่นเอาประชาชนมาบังหน้ามันอยู่ใต้ดินด้วยต่างๆฉะนั้นพี่น้องประชาชนวันพรุ่งนี้ช่วยกรุณาออกจากตึกนั้น
เออ เออ เออ
ถ้าไม่ออกก็ไม่รับผิดชอบนั่นแหละครับเขาชัดเจนครับ
ช่วยไม่ได้เออโอ้โห นี่น่ากลัวมากเลยว่ามันมาเนี่ยโอ้โห การซื้อเสียงเนี่ยมันจะหนักหน่วงมากนะตอนเนี้ย พรรคน้ำเงินน่ะเขาครองบ้านใหญ่หมดแล้วนะ
ครับ
แล้วเกิดถ้าเผื่อบ้านใหญ่ไปเกี่ยวข้องกับไอ้พวกนี้ไม่ชิบหายกันใหญ่เหรอ
ก็นั่นแหละครับเพราะตอนนี้ไอ้ท้องถิ่นใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้แก๊ง888เลยใช่ไหม
เออ
โอ้จากเป็นแก๊งตอนหลังเป็นนายกอบต
เออ
เห็นไหมเป็นนายกเทศมนตรีเห็นไหม
เออ เออ
แล้วมันเล่นซื้อไม่ใช่หัวหลักร้อยนี่ครับ 1,000 2,000 3,000 เพราะอะไรครับมันได้
พัน เออ
5,000 เสียงไม่ได้เป็นแล้วนี่ครับ
เออเป็นลักเสียมันนิดเดียวเองอ่ะเออเออ
ใช่ไหม5 ล้านเอง มีอะไรไหม
เออ
5,000 ใช่ครับ
เออ แล้วที่ผลออกมาอะไรรู้ไหมไอ้ที่บอกลงทุนบางจงบางจากที่อะไรของแม่งเนี่ยที่มันมาลงทุนเนี่ยมันได้ไอ้นี่เลยนะ
ครับ ครับ ครับ
วีซ่าเอ้ยวีซ่ายาววีซ่าดีเลยเออมึงยาวเลยเนี่ยนี่ออกตัวกันใหญ่ละ
นั่นแหละอาการหนักเลยใช่ใช่เข้าเกณฑ์เนี่ยเขาเรียกเข้าเกณฑ์นักลงทุนเลย ครับ ครับผมถึงบอกไงเมื่อตอนนั้นที่เราบอกฟรีวีซ่าฟรี
เออ
นั่นละอันตรายเลยไอ้สีเทาเข้ามาเป็นขบวนการและปัจจุบันเนี่ยจากเทคโนโลยีจากขีดความสามารถของคนเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับมันแค่ขอมีโทรศัพท์มีคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแต่ขอให้มีอินเทอร์เน็ตดีๆเท่านั้นมันหลอกได้เลยฉะนั้นน่ากลัวมากตอนนี้ที่สหรัฐมันจัดการได้เนี่ยเพราะเน็ตการที่จะเดินเคเบิลเปลี่ยนเป็นใช้
เออ
Starlink ดาวเทียมนะตอนนี้เจ้าพ่อ Starlink มันคือสหรัฐเนี่ยฮะเขาก็จัดการได้นั่นแหละครับตอนนี้ผมต้องบอกฮะการจัดการสแกมเมอร์เบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่กัมพูชามี2ปัจจัยปัจจัยภายในก็คือของเราเนี่ยมีกฎหมายมีเจ้าหน้าที่มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ความเด็ดขาดไปจบลงปัจจัยภายนอกคือต้องไปจัดการที่กัมพูชา ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ถามว่าเราจะเข้าไปจัดการได้ไงครับอธิปไตยเขาอะ มันต้องพี่ใหญ่สุดท้ายเราก็ต้องให้สหรัฐกับจีนนั่นแหละซึ่งเขาไปจัดการอยู่แล้วเราก็ช่วยกระโจนเข้าไปด้วยเลย
เออ
แล้วก็ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะไอ้ตรงนี้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะตอนนี้ไอ้เป้าหมายตรงนี้มันเป็นอาชญากรรมข้ามชาติของโลกแล้วนี่ฐานสร้างอาชญากรรมข้ามชาติของโลกไม่ใช่ระหว่างเรากับกัมพูชานะตอนนี้เราก็ได้ความชอบธรรมอันนี้เหมือนกันครับผมถึงบอกว่าการต่างประเทศของเราเนี่ยการเมืองระหว่างประเทศต้องสุดยอดด้วยเพื่อแสวงประโยชน์กับมหาอำนาจและก็ขณะเดียวกันไอ้ภายในของเราก็ต้องยกระดับขีดความสามารถของความโปร่งใสความรับผิดชอบของฝ่ายการเมืองใช่ครับ
นี่แฟนๆถามเสียแมวอีก เกาหลีอะ
ครับ
ไม่ใช่มหาอำนาจนะเกาหลีเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ช่วยคลัง
คลัง
เอากำลังเข้าไปบุกเลย
ใช่ครับ
UN บอกเฮ้ยอย่านะ
ครับ
บอกไม่เป็นไรไปตัวคนเดียวที่ไหนได้มันลงปั๊บไปพบนายก <laughs> ไอ้กองกำลังที่เหลือทลายเลย
เราถึงบอกนะครับเพราะอะไรครับเพราะประชาชนเขาแข็งแรงไงครับ
ทำไมมันกล้างั้นล่ะ เออ เออ
เพราะสุดท้ายเขาคือประชาชนนะ
ประชาชนมาเชียร์ทั้งประเทศเลย
รัฐบาลรู้ไม่งั้นไอ้ประชาชนมันไล่กูแน่มันไล่กูแน่
ไล่หลายเที่ยวแล้ว
ก็บอกว่าไอ้รัฐมนตรีช่วยนี่ไปนะครับเพราะว่าในสภานะผู้แทนบอกเลยว่า ถ้าไม่ไปหรือถ้าไปเนี่ยช่วยเอากองกำลังทหารไปจัดการเลย เห็นไหมไอ้ตัวสภาผู้แทนน่ะมันรีบบอกเลย
เออ
เพราะว่ามันรู้ถ้าไม่บอกเนี่ยประชาชนบอกเดี๋ยวเองเนี่ยมีปัญหาแล้วประชาชนเกาหลีนี่ลุกเร็วนะครับเวลาเป็นปัญหาปั๊บเนี่ยไม่เกิน2 ชั่วโมงเต็มถนนเลย
เออ เออ
ครับผมถึงบอกอ่ะ เนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาเรียกประชาธิปไตยแบบมีวุฒิภาวะผมยืนยันนะการต่อสู้ขาวต่อไปเป็นขาวกับเทาขาวเกิดขึ้นได้คือการเมืองสุจริตการเมืองสุจริตเกิดขึ้นได้เพราะ ประชาธิปไตยที่มีวุฒิภาวะประชาธิปไตยที่มีวุฒิภาวะดูเหตุปัจจัย4ตัวเท่านั้นครับพี่คือ plan PLAN ภาษาอังกฤษ
อ่า
P คือ people ประชาชน
ไปสนฮะ
ประชาชนต้องอยู่ในสมการเสมอเองต้องนึกอย่างเดียว
อ่า
L คือกฎหมายกฎหมายต้องเป็นบรรทัดฐานเป็นที่พึ่งชนทุกชั้นไม่ใช่อภิสิทธิ์ปฏิบัติแบบเสมอภาค A accountability ความรับผิดชอบความโปร่งใสเฮ้ยตอนนี้ของเราแม่งมีแต่มัวไอ้เจ้าหน้าที่ความรับผิดชอบรัฐบาลเฮงซวยไอ้สภาเฮงซวยอย่างนี้นะครับไม่ได้แล้วต้องโปร่งใสตรวจสอบได้3ไอ้ตัวสุดท้ายตัว N คือ nation ผลประโยชน์ของชาติเราดูแค่ตรงนี้ครับปัจจุบันเนี้ยจะเลือกนักการเมืองเลือกพรรคไหนเนี่ยถ้าเหตุปัจจัย4ข้อนี้ครบนะครับเป็นวุฒิภาวะครบอันเนี้ยเลือกไปเลยรับรองได้ผลลัพธ์จะออกมาไปสู่การบริหารประเทศที่เป็นสีขาว ฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะคิดง่ายเฮ้ยไอ้พวกนี้มันทำอะไรมันนึกถึงประชาชนไหมมูแต่บ้านใหญ่บ้านเล็กอ้าวแสดงว่าไม่นึกถึงประชาชนละ
อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยครับอ่ะกฎหมายเฮ้ยบรรทัดฐานไหมเอาแม่งจับแต่คนจนอยู่นั่นน่ะ
อ่า อ่า เออ
ไอ้คนรวยก็ประกันได้ทุกทีอย่างเงี้ยครับมันก็จะไอ้นี่ไม่ใช่ละ
เออเออเออ
และความรับผิดชอบนี่ไงเกิดสถานการณ์แบบเนี้ยไม่ว่าจะสแกมเมอร์สู้รบเนี่ยความรับผิดชอบไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย
เออ เออ
จะมากี่โมงเนี่ย
เออใช่
เนี่ยครับและคราวนี้จะเป็นคำตอบเองที่คุณทำอยู่เนี่ยเฮ้ยมันจบลงที่ผลของคุณหรือเปล่าว่าบ้านใหญ่บ้านเล็กแต่ไม่เห็นจบที่ประชาชนคือประเทศชาติครับพี่ครับ
แล้วดูทางใต้ดินักการเมืองบ้านใหญ่ไปไล่เตะคนเขาไม่คุณไม่มีความผิดเลยเออ
ครับ นี่ไง ไม่มีเลยเห็นไหมครับผมถึงบอกไงและไอ้เนี่ยไอ้ที่ภาคใต้ก็เป็นรากเหง้ามาเลยนะ
เออ เออ
888จากท้องถิ่นยกระดับมาเป็นการเมืองระดับชาติ
เออ เออ
เห็นไหมครับ
เออ
เนี่ยแหละผมถึงบอกไง มันถึงบอกว่าอย่าไปทำล้อเล่นนะฐานมันจะมาจากท้องถิ่นก่อน
เออ
แล้วมันก็จะยกระดับแม่บางคนหาญกล้าบอกว่าคราวหน้ามันจะเป็นรัฐมนตรีเลย
ประกาศแล้ว
เอาเลยไหมฮะแล้วพอถอยหลังไปโอ้โหอายุก็น้อยเฮ้ยแล้วมันร่ำรวยมาจากไหนวะ
ประกาศแล้ว
ทั้งชาวบ้านเขารู้กันหมด
เว็บพนัน
ไอ้นี่แหละครับไอ้นี่หนักเลยนะพี่เขาบอกว่าเฮ้ยยังไงวะพี่ไม่ใช่เฉพาะไอ้การพนันออนไลน์นะ ยึดโยงไปถึงยาเสพติดด้วยเลยเฮ้ยฟังแล้วสะดุ้งเลยเฮ้ยใครวะ
เออ เออ เออ
ก็ไม่รู้แล้วครับเขารู้กันทั้งจังหวัดนั่นแหละ
เออ
แล้วยังจะมาบ้านใหญ่บ้านเล็กอะไรกันอยู่นั่นแหละใช่ครับ
และนี่การลงทุนในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ขณะนี้
ครับ
มันทุนเทาเท่านั้นนะ
โอ้พี่เข้าใจถูกต้องเลย
entertainment เนี่ย
ถูกต้อง
ทุ
ถูกต้อง
นเทาทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยพี่แล้วพอมันลามเข้าไปบริษัทที่เป็นมหาชนนะตอนนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วนะ
อืม
สมมุติได้อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบริษัทมหาชนนะ เลยไม่รู้เลยว่าจริงๆไอ้เงินที่มากันเนี่ยหุ้นขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดตอนอย่างเนี้ย หรือเศรษฐกิจบางทีเศรษฐกิจกำลังมีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเฮ้ยแต่บางบริษัทยังนิ่งสบายๆเลย
อืม อืม
ใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วยังเพิ่มทุนได้ไม่ได้กระทบกระเทือนเดือดร้อนเลยฮะเพราะเพิ่มไอ้ทุนที่เพิ่มสีเทามาไงเพราะมันมาแปลงเป็นสีขาวใช่ครับ
ในดินแดน prime time อย่างพระรามเก้าเอกมัยทองหล่อเนี่ย
ครับ นั่นแหละครับ ใช่ครับ
เฮ้ยทุนเทาทั้งหมดเลยนะ
ฮะ ใช่ฮะ
แล้วมันเปิดไม่ใช่ถึงเช้านะ
ครับ
11 โมง
ใช่ครับ
เขาบอกเอ้ยไอ้ห่าแล้วใครคุมวะ
ครับ
เอ้าเจ้าหน้าที่ล้วนๆเลยเออ
ก็นั่นแหละครับ สอนอไหนก็นั่นแหละครับเมื่อก่อนสมมติว่าเฮ้ย
เออ เออ
รับรายได้พิเศษตกเดือน300,000
เออ เออ
พอเอาหูไปนาตาไปได้แก๊งเทาไม่300,000มัน3 ล้าน
เออใช่
หรือ10 ล้านเลยมันคนละเรื่องเลยครับนั่นแหละครับ
เออเออ แล้วมันก็จะมองว่าเอ้ยมันแค่ entertain แต่มันเป็นแหล่ง
ใช่ครับ นั่นแหละครับฟอกเลยสีเทาไอ้ตัวเนี้ย
ที่จะสร้างอะไรเยอะแยะ เออ
ดีที่สุดเลย entertain พี่สังเกตเลยครับไอ้ร้านอาหารมีดนตรีมีอาหารบุฟเฟ่อะไรถูกโอ้โหเป็นไอ้สวนอาหารใหญ่ๆเนี่ยเอ้ยบางทีแม่งมีเป็นร้อยโต๊ะคนมากิน5
เออ
โต๊ะ10 โต๊ะไอ้นี่ไม่เจ๊งสักทีเว้ย
เออ
แม่งไม่เจ๊งสักที นั่นแหละครับเพราะว่ามันจะไปเจ๊งได้ไง
มีร้านดังๆหลายร้านเลยนะพี่ก็สงสัย
ครับ ครับ
ไปบ่อยมันบอกไม่ต้องมาแล้วครับ
ครับ
ของผมเนี่ย ทุนนอกแต่ไม่ใช่ทุนเทานะครับ
ครับ
ผมทุนชนกลุ่มน้อยเพื่อจะเอาไปซื้อ
ครับใช่ไหม
มันก็บอกเออ
ไอ้นี่ก็มีพัฒนาไปอีกแบบนึง
เอ อ
นั่นแหละครับ
เออ
ใช่ไหมมันมีหมดเพราะตรงนี้ไอ้กระบวนการยาเสพติดเนี่ยโดยเฉพาะของกลุ่มวาเนี่ยนะครับเงินสดเนี่ยมันกองอยู่นะมันไม่รู้จะเอาไปไหนนะ
เออ เออใช่
เงินมันกองอยู่เลยนะฮะ
เออ
สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไอ้เงินที่กองอยู่เนี่ย แปลงเป็นสีขาวอยู่ดี มันก็ไปเทาแล้วก็ไปขาวครับเนี่ยอันตรายมาก
และไอ้นักการเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ที่มันมั่วอยู่กับไอ้พวกเนี้ยมั่วทำธุรกิจด้วยกันจนเป็นผู้คุ้มครองด้วยกันตอนหลังไปด้วยกันเลยเนี่ยโอ้โหมันใหญ่มากนะ
ครับ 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 อ่ะพี่ดูเนี่ยเหมือนในคุกที่เกิดเหตุการณ์บัดซบขึ้นนะ
เออ เออ
เห็นไหมไอ้เจ้าพ่อแล้วจัดผู้หญิงอะไรมาเนี่ย
เออ เออ
อันนี้มันสะท้อนถึงความล้มเหลวของไอ้ราชการไทยเลยนะครับ
เออ
ไอ้ตรงเนี้ยเรียกว่าไอ้คนที่บริหารไอ้กรมราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะไอ้ทัณฑสถานต่างๆเนี่ยไอ้นี่มันต้องปลดไปทั้งหมดเลยนะ
เออ
มันไม่ต้องทำอะไรละคำสั่งแรกก็ออกจากราชการไว้ก่อนหมดเลย
เออเออ เออ เออ แหม แล้วพี่อย่ากลัวเสแมวเห็นข่าวที่บอกเอ๊ะ
ครับ
กูอยู่ข้างนอกไม่สนุกดีกว่ากูไปข้างในมันดีกว่า
นั่นแหละครับที่ว่าแม่งใจฮะคืออะไรของมันว่ามันเป็นไปได้ยังไงไง
เออ
ใช่ไหมฮะเรียกว่าทุกคนนึงบอกโอ้โหไอ้นี่มันเจ้าพ่อจริงๆใช่ครับ
เออ เงินมันเยอะเนี่ย ทำได้หมดเลย
ก็ถึงบอกอ่ะเพราะทุกครั้งอ่ะก็เป็นหลักแสนเนี่ยไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นทุกครั้งที่แบบอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า300,000 ก็ไหลเข้าไปในกระบวนการเจ้าหน้าที่หมดใช่ครับ
อืม เราชอบไปดูรถ
ครับ
ปรากฏว่าพวกมันเนี่ย
นั่นแหละครับ
แม่งซื้อรถได้เงินสด
ครับใช่
เห็นเลย
ครับ
แม่งซื้อโรลส์รอยซ์
ก็เหมือนมันซื้อบ้านนะพี่ ไอ้บ้านหลัง40-50 ล้านอะ อะไรของแม่งว่ามันหิ้วเงินสดมาจ่ายอะมันมีอย่างนี้เลยเหรอวะ
เห็นก็ตามมันซื้อโรลส์รอย 50 ล้านมันหิ้วมาเลยอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
เฮ้ยเชื่อไม่แน่เว้ย แล้วเราก็อยู่กันยังไงวะและไอ้คนขายมันก็ต้องขายอยู่แล้วมันดีใจใจหาเลย
ใช่สิครับ มันก็ได้เปอร์เซ็นต์ของมันนะจริงไหมคอมมิชชั่นของมันนะไอ้คนขาย
มันดีกว่าขายเสแมวต้องให้ทัดผ่านหรือเปล่ากู้ผ่านหรือเปล่ากว่าจะได้
โอ้โหกี่งวดแม่งผ่อน 10 ปียุ่งยากยิ่งไป
ใช่ไหมนี่มันมาอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
น่ากลัวมากเลยมีอะไรที่จะแนะนำ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องบ้างถ้ามีการเลือกตั้งกันทีนี้เขาเริ่มหวังแล้วว่าเฮ้ย
ครับ
นายกอาจจะมาจากฟ้าเลยนะเนี่ย
ครับ
ทีนี้ถ้าต้องเลือกตั้งจะแนะนำยังไง
ยืนยันเลยครับตั้งสติเลยครับเราต้องทำให้การเมืองเนี่ยนะครับประชาธิปไตยที่มีวุฒิภาวะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องเลือกนักการเมืองพรรคการเมืองที่เป็นสีขาวซึ่งดูไม่ยุ่งยากดูจากองค์ประกอบ4ประการที่ผมว่าไว้เฮ้ยไอ้พรรคนี้มันตระหนักถึงประชาชนอยู่ในสมการไหมไอ้ผู้แทนคนนี้มันประชาชนอยู่ในหัวใจมันไหมเฮ้ย กฎหมายและไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเวลามันไปบริหารเนี่ยมันใช้กฎหมายยังไงวะ พวกพ้องไหมเสมอภาคไหมความรับผิดชอบแม่งเป็นเนี่ยไม่ใช่ พูดดีแต่พูดแต่ไม่เคยทำ ไม่มีความรับผิดชอบปัดออกไปสุดท้ายเฮ้ยยังจบบ้านใหญ่บ้านเล็กไอ้นี่รีบผลักออกไปเลยเพราะไม่ได้เอาประชาชนเป็นสมการไม่เอาส่วนรวมเป็นสมการ และตรงนี้สิ่งที่สำคัญครับต้องขออนุญาตว่าฝ่ายสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยต้องรณรงค์นะฮะเพราะการเมืองครั้งนี้ไม่มีเป็นอื่นขาวเจอกับเทา ฉะนั้นเลือกการเมืองที่เป็นขาวพรรคการเมืองที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวผู้แทนที่เป็นสีขาวสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยพอมันจบตรงสีขาวเนี่ยการคัดเลือกตัวนายกรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสีขาวเมื่อออกมาเป็นสีขาวผลพวงการบริหารราชการแผ่นดินมันก็จะเป็นสีขาวแต่ถ้าเป็นเทามาเจือสมเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายมากเพราะผลบริหารการแผ่นดินเนี่ยมันก็จะเกิดการคอร์รัปก็ออกเป็นสีเทาและสุดท้ายก็จะไปผสมผสานกับพวก แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยแหละแก๊งไอ้ข้ามชาติทั้งหลายเนี่ยและสุดท้ายประเทศเราเนี่ยผลลัพธ์จะออกเป็นสีดำ ก็กลายเป็นรัฐล้มเหลวเลยใช่ครับ
แย่เลย แฟนเสแมวนะครับไม่ใช่แฟนพี่เลยแฟนเสแมวบอกคำถามนี้ต้องถามเลยเพราะว่ายังสงสัยอยู่ที่มันไปยิงกันเนี่ยเอาปืนใหญ่ปืนใหญ่ไปยิงเนี่ยในฐานะที่เสแมวเนี่ยเป็นทหารปืนใหญ่ด้วยทหารบกมันมีปืนใหญ่เนี่ยมันมีตั้ง
ครับ ครับ
ไอ้พลปตอก็มีปืนหนึ่งก็มีแล้วมันเอาปืนอะไรไปยิงว่าเอาอะไรไปยิงกันเนี่ยที่เรายิงอย่างเงี้ยมันเอาปืน
ใช่ครับ ครับ เรามีปืนแค่
ปตอ
105 มิลลิเมตรกับ155 มิลลิเมตรครับยิงระยะได้ไกลปืนใหญ่อันนี้เลยครับและเป็นปืนใหญ่แบบสมัยเขาเรียกอัตราจรหมายความว่ายิงเสร็จแล้วเคลื่อนที่เลยเคลื่อนที่แล้วยิงเลยเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่เคลื่อนที่เดี๋ยว มัน back azimuth กลับมาซัดเราเลยฉะนั้นตอนนี้เราใช้ปืนใหญ่กับถ้าระยะเผชิญหน้าเนี่ยใช้ปืนคอ
อ๋อ
นะครับปืนคอก็มีแบบ60คอ60จนไปถึงแบบ105ที่ใหญ่ได้มีอำนาจวิถีโค้งเหมือนกันปัจจุบันเนี้ย มันสู้กันจริงๆกับทหารแล้วเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่ปืนเล็กนะครับ
ปืนใหญ่ใช่ไหม
เกิดจากปืนใหญ่กับสะเก็ดระเบิดแล้วก็อีกอย่างนะครับมันใช้โดรนสังหารกามิกาเซ่เลย ซัดเข้ามาเราตุ้มทำลายเลยฉะนั้นเราต้องสกัดตรงนี้ฮะการยุดตอนนี้ยืนยันครับสุดท้ายเราต้องกลับไปที่โดรนที่กองทัพอากาศและตอนนี้เรามีตั้งงบประมาณไว้เป็นหมื่นล้านที่จะซื้อโดรนก็ฝากไว้อีกครับรัฐบาลว่าไม่ต้องไปซื้อที่ไหนครับโดรนเนี่ยคนไทยมีศักยภาพผลิตได้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพราะอะไรครับเพราะโดรนเนี่ยเราต้องมีการควบคุมซอฟต์แวร์ด้วยเราเพราะถ้าไปยืมจมูกไอ้ชาติอื่นมาเป็นซอฟต์แวร์เราก็เสร็จดิเดี๋ยวพอไปแม่งด้านเลยที่หายมันเป็นฝั่งโน้นฉะนั้นตรงนี้ครับรัฐบาลต้องส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแล้วก็ใช้คนไทยผลิตได้
รู้หมด รู้หมด
100% ครับแล้วก็เรามั่นใจได้เพราะว่าเป็นความรักชาติยังไงก็ซอฟต์แวร์ไม่เป็นปัญหาฉะนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์จะต้องปรับไปให้ทันสมัยกับสถานการณ์เน้นโดรนเน้นการใช้กองทัพอากาศส่วนกองทัพบกเนี่ยเขาจะไปปิดงานตอนสุดท้ายที่ยึดที่หมายใช่ครับ
ครับ ส่วนอยากซื้อโดรนก็ติดต่ออาจารย์ปานเทพ
อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวรับรองได้แกแสวงหาของไทยได้แน่นอน 100%
เขาถามคำถามสุดท้ายเลยครับ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องเสแมวเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยเป็นปืนใหญ่ไปยิงคนแบบนี้หรือเป็นปืนใหญ่ยิงเครื่องบินแน่เป็นเหล่าเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับถ้าปืนใหญ่ยิงขึ้นไปแล้วปตอ
ไม่ใช่เหล่าเดียวกันใช่ไหม
จะเป็นเหล่าเดียวกันแต่ว่าคนละประเภทไอ้นี่ปืนสนามนะครับก็เป็นปืน105
อ๋อ อ๋อ
155นะ 130มิลลิเมตรว่ากันไป
อ๋อ อ๋อ
ส่วนที่ยิงเขาเรียกปืนต่อสู้อากาศยานแต่เป็นเหล่าทหารเดียวกันฐานปืนใหญ่แต่นั่นไปอยู่ปตอ ต่อสู้อากาศยานไอ้นี่ภาคพื้นใช่ครับแต่เป็นเหล่าฐานปืนใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ เหมือนกันเราปืนใหญ่แต่ของแมวเนี่ยไม่ใช่ปตอปืนใหญ่สนามไม่เหมือนพวกพี่เผาเขานะ
ของผมปืนใหญ่สนามใช่ครับถูกต้อง อันนั้นครับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานใช่ครับ
<laughs> เอาละครับแบบ
ถ้าเป็นฐานถ้าเป็นฝรั่งก็บอก
แฟนเยอะ
gunnery คือสนามถ้า anti
ฝรั่งมันแบ่งชัดนะ
ใช่ครับ
พี่ไปเรียนเนี่ยมันแบ่งชัดเนี่ย
มันแบ่งชัดมันเรียกชัดเลย
แบ่งมาเรียกชัดเลย
มันเรียกชัดเลยฮะ
บอกไอ้ปืนนั่นมาเรียกเลย
ใช่ anti aircraft ปั๊บและใช่ครับและอันนี้
anti-aircraft เลย
gunnery ใช่ครับ
แต่ปืนใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เอาแบบชัดเจนหลายอย่างเลย
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับเสแมวครับเวลาหมดแล้วครับลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับพี่บรรณเวชด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ